สวัสดีครับอยู่กับผมแซมวิ่งครับ วันนี้อยู่กับส.อุดม โอ้เขาเอารถมาทำอะไรเนี่ย VIP
หลายคนซื่อๆเลยบ่เบิ่งซอยกัน โอ้ยบ่ประโยชน์เลยอยู่แต่กล้องนั่นบ่มาโจมรถซอยกันอย่ามีแต่มามาไอ้หนุ่มร้อย
เดี๋ยวลงไปลงเบาๆไปพุ่นแหละ
โอ้ ต้องยกบ่เนี่ย
เบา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 เด้อเบาเด้อ
อันนี้เอามาทำอะไรเนี่ยทำท่อเหรอ
เอาเท่ขึ้นเลยดีกว่า
เอ้า โอ้
โอ้ยจบเลยพัฒนาเหรอ
สวัสดีครับเสี่ยพิมฮะ สวัสดีครับ
โอ
ฮะพัฒนาไหม
้ ไม้คนละอันเลย
โอ้
เดี๋ยว
ธุรกิจเริ่มตันครับ
พ่อได้ลื่น
ผมเชื่อเลยว่าใช้ไม่ถึงปีหรอก
ใช่ไหม
ใช่ขี้เกียจชาร์จแล้วก็เมื่อยมือ
เออ
แล้วก็เสียเวลามาเกาะ ผมเชื่อเลย
เอาแบบอ่าทันด่วนเลยงี้ป่ะ
ใช่แบบนี้เลย เฮ้ยเห็นปุ๊บจับปั๊บถ่ายเลย อันนี้มอเตอร์ไซค์นี่โอ้
สิงเลยเนาะ
เออ เธอแต่ตอนแรกแหละ
วิจารณ์อะไรวิจารณ์อะไร
เนี่ยเนี่ยเธอแต่ตอนแรกแหละแบบ
เออ
เออ
เนี้ย
สั่งมาสองตัวเลย ตัวจักบาทใช่ไหม
สองพัน สองพัน สองพันห้า
เออ เชื่อผมนี่
อันนี้เพิ่นเอามาเฮ็ดหยังเนี่ยเฮ็ดท่อบ่
เออมาร้านพ่อกับสถานที่เฮ็ดพอแล้ววะ
อืม
คันไปร้านวัสดุก่อสร้างก็สิไปสั่ง
อย่าว่า เราไม่ได้เจอส.อุดมมานานเลยนะจ๊ะมันจะใส่คนน่ะ เอารถหกล้อไปเฮ็ดสีอยู่ไส
ไอ้หนุ่มร้อยวิว
ฮะ ไอ้หนุ่มรอยอยู่ <laughs> จะว่าข่อยหลายฮะ เอาหกล้อไปเฮ็ดเฮ็ดงานอยู่ไส
เจโบเจโบ
เจโบ
เออ
เอาคือเห็นไปเมืองพุ่น
เพื่อ
ฮะ
ไปยูเทิร์นซื้อ
เจ้าขีดตัว FC
ไปยูเทิร์นซื้อ
เพิ่นขีดตัว FC เด้อพี่น้อง ฮะ
ฮะ
ก็เห็นขี่รถไปเมืองพุ่น ไปเฮ็ดอยู่ไส
ไปกลับรถไปกลับรถ หลง
เจ้าแม่นเจ้าไปไทยกันเบิ่งว่ะอีโม่อีหลีว่ะโอ้
หัวเขาอยู่ตรงนี้เองใครตูนเขาเฉยเลย
เอา เอาเสียวุฒิ
แย่มากเลยเสียวุฒิอ๋อเชิญเชิญเอาเชิญหรือเชิญ
ไปขึ้นไปนั่งหน่อยสิครับ
อ่าเสียวุฒิ
มันมันมีระบบนวดป่ะครับนี่ ฮะ
มีมี
มีระบบนวดนะบ่
มามานวดให้
โอ้ เอาเอาเอา
อะไร
ไปกันสัตว์
ไม้ดับ
เอาแบตหมดเหรอ
เรียบร้อย ไปไหนนี่ไม้กันพัน
ไอ้อะ
ไม้ดับไอ้เครื่องไม้มันดับ
อย่างนี้แหละ เป็นบ่
ว้าว
อืม
ของไม่ว่าท่านเป็นอย่างดอก
อืมอุ้ยเห็นหมดเท่าไหร่นี่เจ๊
คือมาร้านเดียวกันแมันวัน
มามามาขึ้นมา
จักจักพัน
สองพันสองพันห้า
มาแล้ว
เฮ้ย
ทำไมมันสวยได้
ไหนไหนขอนั่งด้วยได้ไหมครับ
พี่ไม้ดับ
ขอขอนั่งด้วยได้ไหมครับ
ไม้กันสั่นดับ
เจ๊
เชิญเชิญเชิญ้
โอ
เดินเดิน
แซมถอดรองเท้าหน่อยแซม
โอ้
มา
ให้ให้เกียรติรถใหม่เขาหน่อย
โอ
เออ้ถอดเลยรองเท้าอ่ะ
เออ
เอา
โอ้
แซมเดินทางก็ไม่ได้ถอดเกิดก็แม่น่ะเนาะ
ต้องต้องขอรองเท้าด้วยนะ
เออนั่นแหละ
แซม
เออ
อันนี้อะไรเนี่ยฟ้าเหรอท้องฟ้าเหรอ
เน่เน่เน่ระบบนวด มีระบบนวดไหม
แซม
เอ๊ะ
ขออนุญาตเสียดมยัง
นี่ก็หนวด
ฮะ
ขออนุญาตเสียดมยัง
สอดม ผมขอนั่งหน่อยนะครับ
ขลั่มแค่มันนั่งขลั่มแห้ง
กำลังเองเหรอ
แห้งแห้งแล้วยังไม่พอวะ
โอ้เบิ่งมาดครับครับอุ้ยทาทานั่งไม่มาดวะ
ปอ วีพีจอดเลย
ไปไหนคะตาแก
เรารู้จักกันหมดเลยครับเนี่ย
ฮะ
ไปไหนคะ
รู้จักเท่าแก
เสียมิ่มด้วย
รู้จักผมไม่รู้จักคุณครับ
โอ้ สบายเลยวะ
หน้าปิดตา
เรารู้จักหมดเลย
ดูครับ
ดูดูดูข้างหน้ากัน
โอ้ยอย่าดูนะมันเปี้ยน
โอ
เดี๋ยวก่อนไปไหน
้
ดูก่อน
ผมเพิ่งมาเห็นนะเนี่ย
อ๋อไม่ได้กวด
บริกวดบริกวด
อุ้ย อุ้ย มี มีหมองว่างแก้วน้ำ
โอ้ ดูสำสำรวจครับเดี๋ยวว่า
โอ้เขาเปิดไฟให้ดูครับ
โอ้นี่
โอ้
สำรวจใหญ่เลยปอด
ครับที่เราได้ดู
โอ้
สออุดมศิลป์
โหอันนี้ป๊าด
โอ้ก็ได้โลยูทูบแล้วนี่
เปิดเปิด เปิด
ไหน
อุ้ยเขาได้ตั้งนานแล้ว
เพลงที่
ไหนขอดูหน่อย
อันนั้นหน่อยสิ สาร
เอาไปดู
ค่ะ
เปิดเพลงที่ติดลิขสิทธิ์หน่อยสิ
ไม่เคยไม่เคยเห็นอ่ะ
น้องจัดเลยเนาะ
เฮ้ยพ่อ พ่อได้ยังเนี่ย อันเนี้ย
เอ้า ทำยังไงถึงได้ไอ้ไอ้ไอ้อันเนี้ย
ได้ยัง
ก็ขอเอาตัวเนาะ
ขอยังไงอ่ะ
เอาหนูก็ถามพี่วุฒินี่แหละ
เขาเรียกอะไรนะ เขาเรียกอะไรนะ
โทรไป
วุฒิขอ
โลยูทูบ
เลยพี่โทรไปหา YouTube เลย
โทรไปยังไงอ่ะ
เอา
อันนี้ครับ แต่เราได้แล้วนะ
ฮะพ่อได้แล้วบ่
ได้แล้วยอด ยอด subscribe แต่ว่ายังไม่ได้โล่
อ่ะ เอา
หาแสนยังไม่ละขออยู่
มันมันต้องคอบ่
เกียร์อะไร
แมน
คอยังไงครับ
สามหมื่นขอได้บ่
มันเกียร์ออโต้เหรอ
สาวดัมซิ่ง Channel YouTube
จ้า
โอ้ดู
ต้องขอครับ
ลกมันรถที่แหละ
ใครที่ครบแสนแสน subscribe
จัดเลยครับ
รถยูทูบเบอร์ก็รกๆนี่แหละ
อ่าอยากได้แบบนี้ไหม
อืม
อยากได้ครับ
อยากได้ก็จัดสิครับป๋า
เปิดเพลงที่มีลิขสิทธิ์ไหม
จัดยังไง
อ่าจัดไฟแนนซ์
ไม่เอาครับแล้วเครื่องเสียงเป็นไง
ดี
ดีเหรอ
เปิดเปิดเครื่องที่แบบติด
โอ้ปรับได้แล้ว
ได้
ลิขสิทธิ์เลยนะ
อันนั้นอะไรอ่ะ
เปิดเปิดเพลงที่บ่ติดลิขสิทธิ์เลยบ่มีบ่แบบทดสอบเครื่องเสียงอ่ะ
โอ้สุดจัดครับเดี๋ยวดม
นี่สรอทำไม
ได้
หาเรื่องได้เลย
รวยผิดปกติวะ
หาเรื่องบ่
ฮะ
มันติดไหม
มีมีรถก็จ้างให้เขาขับ เอารถไปขับ
โอ้ยหนูเอากลับบ้านแล้ว
กลับบ้านเหรอ
หนูหนูเอาไปทำสีแล้ว
ทำสีไหนแจ็คเทอร์โบป่ะ
ร้านเสียแจ๊กจ้ะ
อยู่ไหน
อยู่บุรีรัมย์แหละ
ทำสีรถกระบะนี่เอารถหกล้อนี่นะ
รถหกล้อเลย
เดี๋ยวลงมาลงมาลงมาได้ขึ้นมาขึ้นมา
ไหนไหนเปิดเพลงเปิด
เดี๋ยวเราจะไปดู
บ่บ่ติดลิขสิทธิ์มันบ่นี่เพลงเนี่ย
อ๋อ
มันเป็นเพลงอหย่าง
อ่าสอรอก่อน
ฮะ
เลือกให้ย่างดีละแซมโว้ยเนาะ
สวยอยู่นี่
ปานนั่นบ่
สรออันนี้เราขอยังไงเนี่ยขอถามหน่อยสิ
ขอยังไงเหรอ
เนี่ย
แสนแสนซับนี่ขอได้เลยบ่
ได้หนูก็ถามชีวุฒไหม
หมอนั่นแหละถามมาแล้วอะแล้วเราขอยังไงถึงได้
ส่งไปตรงบอกว่าเราขอรับโล่ YouTube รางวัลหนึ่งแสนซับมาสั้น
อ๋อแสน
อ๋อ
จ้า
sub
เราต้องพิมพ์มา
โอ้นี่นี่แซมแซมได้แสน sub ปุ๊บมันจะ มันจะนั่นเลยเด้นี่
อ๋อมันไฮโลมาเลยเนาะส่งโล
ต้องขอบ่
ต้องขอ
ต้องขอบ่สารัก
โอ้
จ้า
คันบ่คอนี่บ่ได้
ก็ได้
เอาเดี๋ยวเราจะมาฟังเครื่องเสียงกันครับบ่ติดแท้นะ
ได้บ่ทันละอันนี้อยู่
แมนบ่ติดบ่เนี่ย
แอน บ่ติดบ่ติด
เคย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 เปิดเทสเสียงแล้วบ่
เออ ก็เอามาเฮ็ดลิงโทนแล้ว
อันน่ะ
เอาเอามาทำเขาเรียกว่าอะไร
อ๋อไม่ติดเลยใช่ไหม
เออ
เออ เออ
มันกับบ่ดังหรอก
เออไหนเปิดมาดังซ้ำนี่บ่
ว่าแล้วก็ไม่ได้เปิดดังเปิดได้ไง
เออ เอาเต้นหน่อยแล้วโยกหน่อยครับโยกหน่อยอ่าโยกหน่อยเลยโยกหน่อยโยกหน่อย
ไม่ได้ไม่ได้
เออ เอาผมมันคนเดียวเลยครับ เอาเออ มัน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 เจ๊ทีรักเฮ็ดเบิดเท่าไหร่เนี่ย ผมถามนะสองแสนไหนบ่จักแสนจักแสนเห็น VIP เนี่ย
สามแสนหก
สามแสนหกเอารถนี่จักล้านรถคันนี้จักล้าน
ล้านเจ็ด
ล้านเจ็ด
ของล้านพอดี
เออสองล้าน
นี่ล้วนล้วน
หึ
นี่ล้วนล้วน
ไม่เป็นไร ใน YouTube เดือนละสามสี่แสนเนาะอย่าไปยานหยัง
หาเอาเหรอเฮา ด้วยตายนะผมเป็นถูกด้วยตายเพราะว่า
จัดบ่แบบนี้จัดบ่ฮะ
บอกอย่างนี้ เอ้ยจัดยังไงเดี๋ยวเสียดมว่า
เฮ้ย เอาไม่ใช่ไม่ใช่
เออจัดมาจัดมา
โอ้
เออแซม
โมแมนคันนี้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 
ใส่ละ
ดูดู
อันนี้อันนี้ก็ยิ้มจังเลย
ไอ้แซม แซมพูดอะไร
ส
ไม่
สอนนี่ก็ยิ้มยิ้มฮะ
ไม่ดูหน้าดูหลังในเสียดมไปไหนวะ
หนูไปรอบก่อนหนูไปหนูไปถ่ายยูทูบครึ่งเดือน
เออ
แล้วนอนในรถแน่นอนในสวนแน่น้ำแมนไปลงหันหนูไปครึ่งเดือนเด้
ครึ่งเดือน เออ
ไปรถเกี้ยวเลยนะ
น้ำเว้นนี่บ่ได้หาถ่ายคลิปเด้
เออ
จอดนอนเว้นใส่สะพานลอย
จอดนอนเว้นเพื่อ
อ๋อ
เอาก็เขาก็หาว่าเออเขาไปตรงไหนนะตรงไหนมีงานที่เขาให้ถ่ายได้
อ่า
รถเกี่ยวจะออกงานมานะถ่ายในถ่ายนี่แม่นมาล่ะไปหาข้อมูล
อ่า
อืม
นะหาไปหามาบ่มีหมกบ่มีงานแม่นบ่ฝนตกจอดนอน
อืม
จอดนอน
เว้นเลย
มันมันต้องติดแบบเครื่องมือไฮเทคนะนี่หมดเลยเนาะพวกวงไฟวงไฟเนาะ
อืม
ติดไวไฟแล้วเวลาเราไป
เออ
มีไฟฟ้าทำกันแห้งอยู่แล้วไง
อ๋อ
อ๋อ
คือระบบคอมพิวเตอร์อะไรอยู่ข้างในหมดเลยทำคลิปทำอะไร
เดี๋ยวกลับบ้านแล้วบอก
เนี่ยแล้วเฮ็ดเป็นเตียงเลยเนาะหมองนั้นเนาะไปนอนอย่างเดียว
มีนะมีนะคะ
อ่ะนี่ครับก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผม
เดี๋ยวไป
บ๊ายบายครับ